大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหล่าชื่อก็มีคำศัพท์เรื่องใหม่มาบอกเด็กๆค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องสีสันค่ะคำศัพท์สีสันนะคะ ก็ไม่ยากเลยง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ ว่าเราชื่อเอาสีอะไรมาบอกเด็กๆบ้างนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ สีแรกนะคะนั่นก็คือสีแดงค่ะ สีแดงนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า红色红色红色สีแดงค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า粉红色粉红色粉红色สีชมพูค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าหลานเซ่อหลานเซ่อหลานเซ่อสีน้ำเงินค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีฟ้าค่ะ สีฟ้านะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า天蓝色天蓝色天蓝色สีฟ้าค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีเขียวค่ะ สีเขียวนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า绿色绿色绿色สีเขียวค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีส้มค่ะ สีส้มนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า橙色橙色橙色สีส้มค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นก็คือสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า黄色黄色黄色สีเหลืองค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นก็คือสีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าจื่อเซ่อจื่อเซ่อจื่อเซ่อสีม่วงค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลนะคะพูดเป็นภาษาจีนว่าจงเซ่อจงเซ่อจงเซ่อสีน้ำตาลค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีขาวค่ะ สีขาวนะคะพูดเป็นภาษาจีนว่าป๋ายเซ่อป๋ายเซ่อป๋ายเซ่อสีขาวค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีดำค่ะ สีดำนะคะพูดเป็นภาษาจีนว่า เฮยเซ่อ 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 สีดำค่ะ สีต่อไปนะคะนั่นคือสีเทาค่ะ สีเทานะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่าฮุยเซ่อ ฮุยเซ่อ ฮุยเซ่อ สีเทาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์บทนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆที่เหล่าชีเคยสอนด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าชีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายใจเจียน